ครูตู่แฟรี่ค่ะ วันนี้มาสอนยืดไหล่นะคะ กับอุปกรณ์ช่วยก็คือเก้าอี้นั่นเองค่ะ รู้ไหมคะว่าการที่เรามีตัวช่วยยืดเนี่ยมันจะทำให้เราไปได้จัดได้ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้อุปกรณ์ที่ทุกบ้านต้องมีก็คือเก้าอี้นะคะ แบบมีพนักพิงหรือไม่มีก็ได้ หรือว่าใครที่ไม่มีเก้าอี้สามารถใช้ผนังช่วยได้นะคะครูตู่มีสองแนวการยืดไหล่ที่จะแนะนำให้ทุกคนนะคะ แนวแรกนะคะ เป็นแนวที่เราพับตัวด้านหน้าให้ตัวเราเป็นมุมฉากนะคะ แต่ทีนี้อยากที่จะพับให้ได้แบบมีเทคนิคนะคะ มันจะได้พับได้มากขึ้นก็คือการทำหลังให้ตรงเป็น flat back นั่นเองค่ะอ่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะยืนนะคะ ให้ห่างจากเก้าอี้นะ แบบนี้ แล้วเราจะกดอกลงนะคะ แบบนี้ ทีนี้สิ่งแรกนะที่เราจะต้องโฟกัสคือการทำหลังให้ตรงเป็น flat back นะ หลังให้ตรงเป็น flat back แล้วเอามือเราวางที่พนักพิงนะคะ ถ้าเราโก่งหลังแบบนี้เราก้มลง มันจะไม่ได้บริเวณหัวไหล่นะ วิธีการปรับก็คือให้เรากระดกก้นยืดอกนะคะ แบบนี้แล้วค่อยๆกดหน้าท้องของเราลง แล้วก้มศีรษะลงใต้ไหล่ของเราค่ะ เราจะได้รู้สึกยืดบริเวณหัวไหล่ไปด้วย แล้วก็ขาด้านหลังนะ ใครตึงมากให้งอเข่านิดนึง ท่านี้จะได้ทั้งแฮมสตริงด้านหลังและอกบ่าไหล่นะคะ หายใจมองไปที่พื้น ประมาณสิบลมนะคะ พยายามยืดแขนให้ตึงนะ โอเค ดึงกลับ สำหรับคนที่ไปได้ไม่เยอะนะคะ ให้เน้นโฟกัสที่การยืดแขนให้ตึงพอ เพราะว่าถ้าเรางอแขนนะ ถ้าเรางอแขนแบบนี้ แล้วก้มลงไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะยืดบริเวณท้องแขนได้ด้วย แต่ไม่ถึงบริเวณใต้หัวไหล่หรือว่าใต้รักแร้ของเรานะ ดังนั้นวิธีการเนี่ยให้เน้นให้ยืดแขนให้ตรงก่อนนะคะ แล้วเวลาจับพนักพิงเนี่ยให้จับห่างเท่าช่วงหัวไหล่ของเรานะคะ อีกทีนึงจับนะคะ ไม่กระดกข้อมือนะ ไม่กระดกข้อมือแบบนี้นะคะ ให้มือจับนะคะ แล้วยืน แล้วค่อยๆกดอกของเราลงไป แบบนี้ ใครไม่ได้นะคะ เอาเท่าที่ได้ก่อนนะคะ หัวเราอาจจะมุดลงไปไม่ได้ในตอนแรก แต่เน้นการยืดแขนให้ตึงก่อน ถ้าได้เราค่อยกดอกของเราลง แล้วเก็บคางนะคะ มองด้านล่าง แล้วหายใจประมาณสิบลมเหมือนเดิมค่ะ โอเค อันนี้เป็นแนวแรกนะ เป็นแนวยืดใต้รักแร้นะคะ มาอีกแนวหนึ่งเป็นการยืดไหล่หน้านะคะ เมื่อกี้เราหันหน้าเข้าหาเก้าอี้ รอบนี้เราจะหันหลังหาเก้าอี้นะคะ แล้วใครที่ยังไม่ได้เนี่ย ดึงตัวลุกขึ้นยืนก่อน แล้วเอามือนะคะ ไปจับบริเวณพนักแบบนี้นะคะ สูดท้องไว้ แล้วคุกเข่าลง แนวแรกก็คือการคุกเข่า แล้วกดอกตามแบบนี้ค่ะ แต่แนวที่สองจะเป็นแนวที่เราใช้เท้านะคะแทนบริเวณเข่าแล้วกดลง แล้วหายใจประมาณสิบลมเหมือนเดิมค่ะ จะช่วยยืดบริเวณไหล่หน้านะคะ โอเค จะกลับก็ดึงตัวลุกขึ้นกลับมา โอเค หวังว่าลองเอาไปทำกันนะคะ จะได้ยืดหัวไหล่กัน แล้วก็ไหล่จะได้ไม่ติดค่ะ ด้วยรักและติดปีกครูตู่แฟรี่ค่ะ